สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับ วันนี้อยากจะขอพูดถึงวิกเตอร์ เยอเคเรสสักหน่อยหนึ่งครับ ที่เป็นกระแสหนักมากๆครับ หลังจากที่เพิ่งยิงแฮตทริกใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ คือวิกเตอร์ เยอเคเรสเนี่ยครับในอดีตเขาก็เป็นนักเตะของทีมไบรตันเนาะคือผมว่า ทุกคนที่หลงรักกีฬาฟุตบอลเนี่ยครับจะต้องชื่นชอบกับวิธีที่ไบรตันเขาได้เซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่ เพราะมันเหมือนกับว่าหลังจากที่เขาได้เซ็นสัญญาเข้ามาแล้วเนี่ยอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยครับนักเตะเหล่านั้นก็จะกลายเป็นนักเตะระดับโลกได้เกือบทั้งหมดเลย ทั้งนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่ที่แมวมองของพวกเขาด้วยครับที่ทำงานกันได้ดีมากๆ ความผิดพลาดในการซื้อตัวเนี่ยมันอาจจะมีครับแต่ว่าไม่เยอะ เราจะเห็นได้ว่าทีมไบรตันเนี่ยเสียนักเตะตัวหลักแทบจะทุกปีเลย แต่ก็สามารถทดแทนได้อยู่เสมอ ซึ่งผมว่าเนี่ยแหละครับที่มันทำให้สโมสรนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากขึ้น แต่ถ้าเราจะพยายามมองหาข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นในเรื่องการซื้อขายนักเตะของทีมไบรตันนะครับ บางทีวิกเตอร์ เยอเคเรสเนี่ยแหละอาจจะเป็นคนนั้น เพราะว่าไม่แน่เหมือนกันครับ บางทีวิกเตอร์ เยอเคเรสอาจจะเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ที่เคยมีโอกาสย้ายเข้าไปอยู่กับไบรตันก็เป็นไปได้ครับ และที่บอกว่ามันเป็นข้อผิดพลาดก็เพราะว่าเยอเคเรสเขากลับไม่เคยมีโอกาสลงสนามให้กับไบรตันเลยแม้แต่เกมเดียวในฟุตบอลลีก แต่ว่าสำหรับฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับเนี่ยครับเขายังได้รับโอกาสอยู่บ้างแต่ว่าไม่เยอะมาก และผู้คนก็ไม่ได้จดจำชื่อของเขาด้วย แต่ว่าจู่ๆชื่อวิกเตอร์ เยอเคเรสมันกลับถูกพูดถึงอย่างหนักเลยในช่วง1ปีที่ผ่านมา และล่าสุดครับ 4 วันที่ผ่านมาลงสนาม 2 นัดยิงได้ 7 ประตู กดไป 2 แฮตทริก และหนึ่งในนั้นมันเป็นการยิงแฮตทริกใส่ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย ดังนั้นผมอยากจะขอพูดถึงกองหน้าคนนี้กันสักหน่อยหนึ่งครับ ว่าทำไมวิกเตอร์ เยอเคเรสเขาถึงถูกสื่อโปรตุเกสเรียกว่าเป็น Transition Demon หรือถ้าจะให้แปลเป็นภาษาไทยนะครับ มันก็คือการกลายร่างของปีศาจนั่นเอง และถ้าพร้อมกันแล้วนะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับ เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะ และเราไปรับฟังเรื่องราวของวิกเตอร์ เยอเคเรสกันได้เลยครับ ในช่วง 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับลีกโปรตุเกสได้มีการผลิตนักฟุตบอลขึ้นมาเป็นสุดยอดนักเตะมากมายหลายต่อหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโด เปเป้ อังเคลดิมาเรีย นานี่ โคเอนทรัล ฟาลเกา ฮอก แบร์นาโดซิลวา แอเดซอน เจาเฟลิก บรูโน่เฟอร์นัน เอนโซเฟอร์นันเดส และก็อาจจะรวมถึงดาวินนูนเยสด้วยก็ได้ และยังมีอีกมากมายหลายต่อหลายคนเลยครับ เท่าที่นึกออกก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าในตอนนี้ครับวิกเตอร์ เยอเคเรสก็ได้ถูกรวมเข้ามาเป็นหนึ่งในกลุ่มนักเตะเหล่านั้นแล้ว ทั้งฟอร์มการเล่นและก็รูปลักษณ์ภายนอก เราอาจจะบอกได้ว่าเยอเคเรสอาจจะเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวที่สุดก็ได้ครับ มีการจบสกอร์ที่คมมากๆ และถ้าเรานับกันจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ จนถึงเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย เยอเคเรสลงเล่นไปทั้งหมดแล้ว 60 นัด ทุกรายการให้กับ Sporting Lisbon ยิงได้ 60 ประตูและทำไป 16 แอสซิสต์กลายเป็นหนึ่งในคนที่คมที่สุดในโลกณเวลาปัจจุบันไม่พอครับ เยอเคเรสยังมีร่างกายที่ใหญ่มากๆ สูง 189 เซนติเมตร ตัวหนา บึกบึน สามารถพุ่งปะทะกับกองหลังคนไหนในโลกก็ได้ครับ และที่สำคัญเลย เยอเคเรสยังมีสปีดที่เร็วมากๆด้วย ทั้งๆที่มันควรจะเป็นจุดอ่อนของคนที่ตัวสูงตัวใหญ่ และคำถามเดียวในตอนนี้ก็คือ เขาจะย้ายออกจาก Sporting Lisbon เมื่อไหร่เท่านั้นเอง แต่ว่าเรื่องราวของเยอเคเลสเนี่ยครับผมอยากจะขอย้อนกลับไปในช่วงวันที่ 17 กันยายนปี 2020 กันก่อนครับ ซึ่งในตอนนั้นสโมสรไบรตันจะต้องเปิดบ้านลงเล่นกับปอร์ตสมัตในฟุตบอลรายการคาราบาวคัพรอบที่ 2 ปอร์ตสมัตในตอนนั้นครับพวกเขาเป็นทีมระดับลีกวัน และถึงแม้ว่าไบรตันเนี่ยครับตอนนั้นจะยังไม่เป็นทีมที่เก่งอะไรเหมือนกับในปัจจุบันเนาะแต่ว่าโอกาสที่พวกเขาจะพลิกล็อกแพ้ปอร์ตสมัตจนตกรอบเนี่ยครับมันต่ำมากๆ ดังนั้นเกรแฮมพอตเตอร์เขาจึงได้ส่งเด็กดาวรุ่งลงสนามหลายต่อหลายคนเลยครับและมันก็มีอยู่ 2 คนที่มันถูกพูดถึงมากๆในเกมนี้เด็ก 2 คนอายุ 23 ปีครับอเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์ และก็วิกเตอร์ เยอเคเลส โดยที่ในเกมเนี่ยทั้งคู่สามารถยิงประตูได้ด้วยครับ โดยที่แม็กอาลิสเตอร์ยิงประตูแรก ส่วนเยอเคเลสยิงประตูปิดท้ายให้ทีมเอาชนะไปได้ 4-0 ครับ แต่ว่าเส้นทางของทั้ง 2 คนเนี่ยมันอาจจะแตกต่างเนาะ แม็กอลิสเตอร์สุดท้ายได้กลายเป็นนักเตะในทีมชุดใหญ่อย่างถาวร ส่วนเยอเคเลสครับเขากลับถูกปล่อยไปให้กับซังเปาลียืมตัวในอีก 2 สัปดาห์หลังจากนี้และแน่นอนว่าโอกาสการได้ลงสนามให้กับไบรตันและรวมถึงเกมพรีเมียร์ลีกมันก็หมดลงไปแล้วด้วยครับมันมีคำถามครับว่าทำไมตอนนั้นมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คือถ้าเราไปมองดูนักเตะไบรตันที่ได้ซื้อตัวเข้ามาในแต่ละคนในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับแม็กอลิสเตอร์ที่ตอนนั้นทำผลงานได้ดีอยู่แล้วกับโบคาจูเนียร์ โบนานอตเต้เขาก็ย้ายมาจากโรซาริโอเซ็นทรัล เลอันโดทรอสซาก็มีผลงานที่ดีมากๆกับเก่งคารุมิโตมะก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับอูนิโอนแซงชีลัวและรวมถึงนักเตะอีกหลายคนเลยครับที่ย้ายมาจากทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นเวลเบกแลมตี้หรือว่ากิลมอร์ที่ต่างเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีและก็อาร์เซนอลกันมาหมดแล้วเราจะเห็นได้ว่านักเตะทุกคนที่ผมได้พูดชื่อออกมาเนี่ยครับต่างเล่นอยู่ในลีกสูงสุดของยุโรปแต่ว่าเยอเคเลสเขาลงเล่นให้กับสโมสรบรอมมาปอชคาน่าซึ่งเป็นทีมในระดับลีก 2 ของสวีเดนและมันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยครับเมื่อบอมมาปอชคาน่าคือทีมบ๊วยของลีก 2 30 นัดมีเพียงแค่ 12 คะแนนแม้แต่ทีมรองบ๊วยครับยังมีคะแนนมากกว่าพวกเขาถึงเท่าตัวถึงแม้ว่าตัวของเยอเคเลสเนี่ยครับจะสามารถขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของบอมมาปอชคาน่าได้ตั้งแต่อายุ 17 ปีแต่ว่าการที่ทีมตกชั้นไปอยู่ในระดับดิวิชั่น 3 มันก็ยากครับที่จะทำให้เขาได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ๆแต่การที่บอมมาปอชคาน่าตกไปอยู่ในระดับดิวิชั่น 3 เนี่ยครับในอีกแง่มุมหนึ่งมันก็ทำให้วิกเตอร์เยอเคเลสได้รับโอกาสการลงสนามมากขึ้นก่อนที่เขาจะสามารถยิงได้ 7 ประตูจาก 11 นัดสามารถช่วยให้ทีมนั้นเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาดิวิชั่น 2 ได้สำเร็จและเป็นรองดาวซัลโวของทีมด้วยครับก่อนที่เขาจะถูกเรียกตัวติดทีมชาติสวีเดนรุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปีก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะได้เริ่มต้นขึ้นครับฤดูกาล 2017-2018 วิกเตอร์เยอเคเลสเขาตั้งใจว่าจะพาทีมบอมมาปอชคาน่าเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดให้ได้และเขาก็ได้ระเบิดฟอร์มการเล่นออกมาด้วยการยิงไปทั้งหมด 13 ประตูจาก 14 นัดและยังมีการสร้างเซอร์ไพรส์พาทีมทะลุไปถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลถ้วยสวีดิชคัพด้วยครับก่อนที่มันจะเป็นทางไบรตันได้ติดต่อเข้ามาและดึงตัวไปร่วมทีมในเดือนมกราคมปี 2018 โดยที่วิกเตอร์เยอเคเลสเขาถูกส่งลงไปเล่นในทีมรุ่นอายุต่ำกว่า 23 ปีซึ่งก็คือทีมสำรองของไบรตันนั่นแหละครับโดยที่ในตอนนั้นน่ะเขาถูกจับไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าบ้างปีกซ้ายบ้างปีกขวาบ้างสลับตำแหน่งกันไปเรื่อยๆเลยครับเหมือนกับว่าเขาหาตำแหน่งให้วิกเตอร์เยอเคเลสไม่ได้ว่าตำแหน่งไหนมันคือตำแหน่งที่ดีที่สุดของเจ้าตัวกันแน่จนมาถึงในฤดูกาล 2019-2020 ไบรตันได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้จัดการทีมชุดใหญ่ โดยเกรแฮมพอตเตอร์ได้เข้ามาแทนที่ของคริสฮิลตันและเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยครับเขาก็ได้วางรูปแบบแผนการเล่นใหม่ทั้งหมดเลย ทั้งระดับทีมชุดใหญ่และก็ทีมสำรอง เป็นการสร้างทีมเพื่ออนาคต สร้างระบบอะคาเดมี่ให้มีแผนการเล่นเดียวกับที่เขาต้องการให้ทีมชุดใหญ่เล่น เด็กที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยครับพอถึงวันหนึ่งพวกเขาจะสามารถขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ได้ทันที ไม่ต้องมาเสียเวลาในการปรับจูนกันอีกรอบ และก็ยังรวมไปถึงการจัดวางรูปแบบการเล่นแบบใหม่ด้วยครับ มันก็คือรูปแบบของการต่อบอลสั้นนี่แหละ ที่เกรแฮมพอตเตอร์เขามองว่าวิกเตอร์เยอเคเลสมีจุดอ่อนในเรื่องการส่งบอล ทางทีมงานทุกคนครับ ทั้งเกรแฮมพอตเตอร์และก็รวมถึงผู้จัดการทีมชุดเล็ก และผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของสโมสร ที่ตอนนั้นก็คือแดนแอชเวิร์ธนั่นแหละครับ ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลและก็มาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปัจจุบัน ทุกคนต่างมีความเห็นว่า ถ้าในเมื่อวิกเตอร์เยอเคเลสเขาไม่สามารถเล่นฟุตบอลในระบบนี้ได้ การปล่อยตัวเขาออกไปเติบโตข้างนอกก่อน มันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด แต่ว่าทุกคนก็รู้ครับว่าศักยภาพในตัวของเยอเคเลสเนี่ยมันดีแค่ไหน แต่ว่าพวกเขาต้องการจะดูว่าภายใน 1-2 ปีเนี่ยเยอเคเลสจะสามารถเติบโตได้หรือเปล่า เด็กคนนี้มีความสามารถในเรื่องของการทำประตู ในตอนที่อยู่ในทีมอะคาเดมี่เนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะถูกจับไปลงเล่นตำแหน่งนู้นบ้างตำแหน่งนี้บ้างสลับกันไป 3-4 ตำแหน่งในแนวรุกครับ แต่ว่าเขาก็ยังสามารถยิงประตูได้ถึง 11 ประตูจาก 12 นัดที่ลงสนาม เพียงแต่ว่าในเรื่องของภาพรวมเนี่ยครับ การมีส่วนร่วมกับทีมมันน้อยมากๆ สุดท้ายแล้วไบรตันจึงได้ปล่อยตัวเยอเคเลสไปให้กับซังเปาลียืมตัว1ฤดูกาล และในตอนที่อยู่กับซังเปาลีเนี่ยครับวิกเตอร์เยอเคเลสยิงได้ทั้งหมด 7 ประตูจากการลงสนาม 26 นัด แต่ถ้านับทุกรายการนะครับเยอเคเลสยิงไปทั้งหมด 11 ประตู มันอาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเราไปเทียบกับจำนวนนาทีที่เขาได้ลงเล่นวิกเตอร์เยอเคเลสเขาลงสนามไปทั้งหมด 1,600 นาทีครับ ยิงได้ 11 ประตู นั่นก็เท่ากับว่าทุกๆ 145 นาทีครับ หรือว่าราวๆ 1 เกมครึ่ง เขาจะสามารถยิงได้ 1 ประตู ซึ่งก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ถ้าเทียบว่าเขาเป็นเด็กดาวรุ่ง แล้วก็รวมถึงความสามารถของสโมสรระดับซังเปาลี แต่พอเขากลับมาที่ไบรตันในช่วงฤดูกาล 2020 จนถึง 2021 เนี่ยครับ คราวนี้มันชัดเจนมากๆแล้วว่าทางทีมงานของไบรตันไม่ต้องการจะเก็บตัวเขาไว้ในทีมอีกต่อไปแล้ว เขาถูกปล่อยยืมตัวอีกครั้งหนึ่งครับไปอยู่กับสวอนซี และหลังจากได้ลงเล่นไปเพียงแค่ไม่กี่เกม เยอเคเลสตรวจพบว่าเขาติดเชื้อโควิด และมันลงปอด ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อระบบการหายใจ เขาเหนื่อยง่ายขึ้น เขาวิ่งไม่ได้ เขาปะทะไม่ได้ แถมช่วงการซ้อมเนี่ยเขาก็ทำได้ไม่ดีด้วย 11 นัดผ่านไป ยิงไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียว จนสวอนซีได้ตัดสินใจขอยกเลิกสัญญายืมตัว ส่งกลับมาที่ไบรตันหลังจากที่ได้ยืมตัวไปเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้นเอง และมันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำครับว่าทีมงานของไบรตันนั้นคิดถูก เด็กคนนี้ไม่สามารถแสดงผลงานที่ดีออกมาได้เลย ถึงแม้ว่าจะมีข้ออ้างในเรื่องการติดเชื้อโควิดเข้ามาก็ตาม แต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยครับโควิดมันยังถือว่า เป็นอะไรที่ใหม่มากเนาะสำหรับทุกคนในโลกนี้ แม้แต่แพทย์เองก็เหมือนกันครับ ก็ยังอยู่ในช่วงการศึกษาอยู่ ดังนั้นพวกเขาไม่มีข้อมูลหรอกครับว่าเพราะอะไรทำไมถึงเหนื่อยง่ายทำไมถึงเล่นไม่ดี ทั้งๆที่หายจากโควิดแล้ว คือคำว่าลองโควิดนะครับในช่วงเวลานั้นมันยังไม่มีใครบัญญัติคำคำนี้ออกมาเลยด้วยซ้ำและพอมันเป็นแบบนี้ไบรตันก็ต้องมองหาสโมสรใหม่ให้กับเยอเคเลสอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ก่อนที่มันจะเป็นทางโคเวนทรีซิตี้ได้ติดต่อเข้ามาขอยืมตัวไปร่วมทีม และผลงานการยืมตัวที่โคเวนทรีซิตี้เนี่ยครับมันก็ไม่ได้ดีมากอะไรขนาดนั้นหรอกครับ 19 นัด ยิงได้เพียงแค่ 3 ประตู แต่ว่าผู้จัดการทีมโคเวนทรีซิตี้เนี่ยเขาคือมาร์คโรบินส์อดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนที่ยิงประตูชัยได้ในเกมนัดชิงชนะเลิศ FA คัพในปี 1989 จนถึง 1990 พาแมนยูคว้าแชมป์และเขาก็เป็นคนที่เซฟเก้าอี้ของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไม่ให้ถูกไล่ออกจากตำแหน่งด้วย เขาได้เห็นว่าเยอเคเลสเนี่ยครับเขาจะสามารถเข้ามาเล่นกับแผนที่เขาต้องการให้เล่นได้อย่างลงตัว เขาไม่เคยสนใจเลยครับว่าเยอเคเลสจะมีส่วนร่วมกับทีมมากน้อยแค่ไหน เขาไม่สนใจว่าเยอเคเลสจะส่งบอลดีไหม เขาสนใจแค่ว่า คุณมีร่างกายที่สูงใหญ่ สามารถพักบอลได้ โหม่งได้ ยิงได้ หน้าที่ของกองหน้ามันมีแค่นี้ครับ ส่วนไอ้เรื่องของการเชื่อมเกม การมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกองกลางครับ โคเวนทรีซิตี้เขาจึงได้ตัดสินใจ ยื่นเงินราวๆ1ล้านปอนด์ บางข้อมูลเนี่ยก็บอกว่าไม่ถึง 1 ล้านปอนด์ แต่ว่าบางข้อมูลก็บอกว่า 1.2 ล้านปอนด์ครับ แต่ก็ถือว่าราวๆนี้เนาะ ก่อนที่ไบรตันเขาจะรีบตอบรับทันทีเลยครับ มาร์คโรบินเขาได้บอกว่าตั้งแต่วันแรกที่เยอเคเลสได้เข้ามาร่วมซ้อมกับทีม เขารู้ในทันทีเลยครับว่าเด็กคนนี้มีความสามารถในการยิงประตูที่ดีมากๆ เพียงแต่ว่าเราต้องใช้งานเขาให้ถูกจุด วิกเตอร์เยอเคเลสก็บอกว่าเขาก็ดีใจครับที่ได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมโคเวนทรีซิตี้ ดีใจที่ได้เจอมาร์คโรบิน ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา เขาขอเพียงแค่ใครสักคนหนึ่งครับที่จะเข้าใจในตัวตนของเขาจริงๆสักที และเมื่อสภาพจิตใจของนักเตะมันดีขึ้น เขาก็จะสนุกกับการเล่นฟุตบอลมากขึ้น ผลงานมันก็ดีขึ้นตามไปด้วย เยอเคเลสสามารถยิงได้ถึง 11 ประตู ทั้งระดับสโมสรและทีมชาติ จากการลงสนามรวมกันทั้งหมด 11 นัด ก่อนที่จะจบฤดูกาล 2021-2022 ด้วยการยิงไปทั้งหมด 17 ประตูให้กับโคเวนทรีซิตี้ในระดับแชมเปี้ยนชิพ ตอนนี้เยอเคเลสเริ่มถูกจับตามองแล้วครับ แต่ว่าทีมใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกยังไม่กล้าที่จะเสี่ยง เพราะเขากลัวว่าเยอเคเลสจะเป็นพวก one season wonder เป็นพวกเก่งแค่ซีซั่นเดียว แต่ว่าในฤดูกาล 2022-23 เนี่ยครับ เยอเคเลสก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าเขาไม่ใช่นักเตะประเภทนั้น เริ่มต้นเดือนสิงหาคมอาจจะยังไม่ได้มีผลงานอะไรครับ แต่นับตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปเนี่ย ผลงานดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลย ในเดือนกันยายนเขาสามารถแอสซิสต์ให้เพื่อนได้ 1 ประตู เดือนตุลาคมครับยิงได้ 3 ประตู พฤศจิกายนยิงได้ 4 ประตู พร้อมกับคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนของแชมเปี้ยนชิพได้ด้วย ธันวาคม ยิง double เลยครับเป็น 8 ประตู พ และจบเดือนกุมภาพันธ์โคเวนทรีซิตี้อยู่อันดับที่ 11 ครับ ก่อนที่เยอเคเลสจะสามารถทำผลงานที่สุดยอดออกมาได้อีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อเขามีส่วนร่วมกับการทำประตูได้มากถึง 15 ประตูใน 15 นัดสุดท้ายของฤดูกาลตลอด 2 เดือนครึ่งโคเวนทรีซิตี้จากที่อยู่อันดับที่ 11 ครับ พุ่งมาจบอันดับที่ 5 ได้สำเร็จ พร้อมกับคว้าสิทธิ์ไปแข่งเพลย์ออฟเพื่อลุ้นตั๋วใบสุดท้ายสำหรับการเลื่อนชั้นขึ้นไปอยู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า ก่อนที่โคเวนทรีซิตี้จะสามารถเอาชนะมิดเดิลสโบรของไมเคิลคาริกได้ในเกมเพลย์ออฟรอบรองชนะเลิศครับ แต่ว่าความหวังในการได้เลื่อนชั้นกลับขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกในรอบ 22 ปีของโคเวนทรีซิตี้มันต้องพังทลายลงด้วยฝีมือของลูตันทาวน์แต่ว่าในเกมเนี่ยครับเยอเคเลสเขาเป็นคนแอสซิสต์ให้กับกุสตาโวฮาเมอร์ยิงประตูตีเสมอได้เป็น 1-1 ก่อนที่โคเวนทรีซิตี้นั้นจะแพ้ไปในช่วงดวลจุดโทษตัดสิน ถึงแม้ว่าโคเวนทรีเขาจะแพ้นะครับ แต่ว่าสำหรับเยอเคเลสเขาคือผู้ชนะเลย ด้วยผลงาน 12 แอสซิสต์และ 21 ประตู รั้งรองดาวซัลโวของแชมเปี้ยนชิพ ตอนนี้ครับ สัญญาของเยอเคเลสเหลือเพียงแค่ 1 ปี หลายๆ ทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างเอเวอร์ตัน คริสตัลพาเลซ วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ ฟูแล่ม ต่างให้ความสนใจที่จะดึงตัวไปร่วมทีมอย่างจริงจังแล้วครับ แต่ว่าจู่ๆสปอร์ติ้งลิสบอนกลับโผล่มาพร้อมกับเงิน 20 ล้านยูโร เกทับหมดทุกทีม โคเวนทรีซิตี้เห็นอย่างนั้นครับ ไม่อ้อมค้อมไม่ต่อรองไม่ขอเพิ่มอะไรแล้ว รีบขายให้ทันทีเลย กลายเป็นสถิติของสโมสรด้วย ข้อเสนอที่ทางสปอร์ติ้งลิสบอนเขาได้ยื่นให้นะครับ มันคือ 20 ล้านยูโร บวกกับอีก 4 ล้านยูโรขึ้นอยู่กับผลงานและความสำเร็จ และก็มีส่วนแบ่งกำไรอีก 5%ครับ ถ้าสปอร์ติ้งลิสบอนขายเยอเคเลสออกจากทีม และที่สปอร์ติ้งเนี่ยแหละครับที่มันได้ปลุกปีศาจในตัวของเยอเคเลสออกมาสปอร์ติ้งภายใต้เฮดโค้ชอย่างรูเบน อโมริงที่สามารถพาสปอร์ติ้งคว้าแชมป์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ 19 ปี แต่ว่าในตอนนี้ครับ พวกเขาไม่ได้แชมป์ลีกมา 2 ปีแล้ว และอโมริงก็ต้องการพาสปอร์ติ้งกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้งหนึ่ง เยอเคเลสเข้ามาตอบโจทย์ทุกอย่างของสปอร์ติ้งได้เป็นอย่างดีเลย นัดแรกในลีก เยอเคเลสยิงได้ 2 ประตู นัดแรกในยูโรปาลีกยิงได้ 1 ประตู นัดแรกในเกมลีกคัพเขายิงแฮตทริกได้ นัดแรกในโปรตุเกสคัพเขาทำได้ 1 ประตู และก็1แอสซิสต์ผลงานในลีกนัดอื่นๆก็ยิงกระจุยกระจายเลยครับ สื่อหนังสือพิมพ์ได้ลงข่าวว่านักเตะคนนี้มีความกระหายอย่างที่สุด เขาต้องการจะทำประตูต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนการแข่งขันฟุตบอลลีกมันดำเนินไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ครับ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันก็ผ่านมา 7 เดือนเนาะ เยอเคเลสสามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนได้ไม่มากเท่าไหร่ครับ แค่ 5 เดือนเอง ปล่อยอีก 2 เดือนเนี่ยเป็นของคนอื่น และเขายิงประตูให้กับสปอร์ติ้งไปแล้วถึง 25 ประตู และมันก็ทำให้สปอร์ติ้งลิสบอนต้องจ่ายเงิน 1 ล้านปอนด์ให้กับทางโคเวนทรีซิตี้ที่เยอเคเลสเขาสามารถยิงได้ครบตามเงื่อนไข เปเป้กองหลังของปอโต้ครับ เปเป้ปอประมุขของพวกเราเนี่ยแหละอดีตกองหลังของเรอัลมาดริดที่ได้ทิ้งนิสัยเล่นคนก่อนเล่นบอลหลังจากที่เขาย้ายกลับไปอยู่กับปอโต้แล้ว เจ้าของดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 3 สมัย เขาก็โดนเยอเคเลสปั่นจนเละเทะไปหมดเลยครับเขาเอาเยอเคเลสไม่อยู่เลยครับใน 2 นัดที่เจอกัน โดนเยอเคเลสยิงไป 4 ประตู แต่ว่าหนึ่งในนั้นน่ะถูก VAR ยึดคืนกลับไป โดยที่ไฮไลท์เนี่ยครับมันอยู่ในเกมนัดที่ 2 นัดที่สปอร์ติ้งเขาบุกไปเยือนปอร์โต้เนี่ยครับเยอเคเลสตอนแรกเขานั่งเป็นตัวสำรองก่อน ก่อนที่เขาจะถูกส่งลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลัง ในตอนที่ทีมตกเป็นฝ่ายตามหลังอยู่0-2ครับและเยอเคเลสใช้เวลาเพียง 3 นาที ยิง 2 ประตู ตีเสมอเป็น 2-2 และมันสำคัญมากนะครับ 2 ประตูนี้ เพราะว่ามันเป็นการดับความหวังในการคว้าแชมป์ลีกของปอร์โต้ให้กลายเป็นศูนย์ทันที ก่อนที่ในเกมต่อมาเยอเคเลสจะยิงได้อีก 1 ประตู พาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 20 ได้สำเร็จ โดยที่ในปีนี้ครับสปอร์ติ้งเก็บไปได้ถึง 90 คะแนน ดีที่สุดนับตั้งแต่ปี 1950 ซึ่งปีนั้นก็คือปีที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 6 ในประวัติศาสตร์ของสโมสรได้ แต่ว่าสิ่งที่มันน่าตกใจเนี่ยครับ มันก็คือจำนวนประตูที่พวกเขาทำได้ครับ สปอร์ติ้งยิงไปทั้งหมด 96 ประตู มากกว่าเบนฟิก้า 19 ประตู มากกว่าปอร์โต้ 33 ประตู ก่อนที่รูเบน อโมริงจะได้ออกมาบอกกับสื่อว่า ค่าตัวที่ทีมของเขานั้นได้จ่ายให้กับทางโคเวนทรีซิตี้นั้นมันไม่ได้แพงเลย เมื่อเทียบกับผลงานของเขา ตอนนี้เขารู้สึกว่าเงินที่จ่ายไปเนี่ยมันถูกลงเป็นล้านๆเลย มันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มซะอีก เพราะว่าถ้าเราเอานักเตะ 3 คนที่ทำประตูสูงสุดของปอร์โต้และเบนฟิก้ามารวมกันครับ ฝั่งปอร์โต้ก็จะเป็นอีวานิลสันที่ตอนนี้ย้ายมาอยู่กับบอร์นมัธเนาะ แล้วก็จะมีกาเรโน เมดี้ทาเลมี่ครับ ทั้ง 3 คนยิงรวมกันได้ 28 ประตู ของฝั่งเบนฟิก้าเนี่ยมันก็จะมีลาฟาซิลบา ดิมาเรีย และก็คุกคูที่พวกเขายิงรวมกันได้ 30 ประตู แต่ว่าของ Sporting Lisbon ครับ วิกเตอร์ เยอเคเลสยิงคนเดียว 29 ประตู และในซีซั่นนี้ก็ยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับ เยอเคเลสมีส่วนร่วมกับการทำประตูไปแล้ว 27 ประตู และมันก็หมายความว่า ถ้าเขายังสามารถทำได้ตามค่าเฉลี่ยที่เขาทำมาตลอดนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 2024 นะครับ เขาจะจบวันที่ 31 ธันวาคมปี 2024 ด้วยการมีส่วนร่วมในการทำประตูโดยตรงมากกว่า 103 ประตู นั่นก็หมายความว่าถ้ามันมากกว่า 103 ประตูเนี่ยครับ เขาจะสามารถทำลายสถิติของเลโอเนลเมสซี่ที่ทำเอาไว้ในฤดูกาล 2011 ถึง 2012 กับบาร์เซโลนาลงได้สำเร็จด้วย ก็นั่นแหละครับ ตามที่เยอเคเลสเขาได้เคยพูดเอาไว้เลย ว่าที่ผ่านมามันไม่เคยมีใครสนใจในตัวของเขา จนเมื่อเขาได้แสดงท่าดีใจออกมาด้วยท่าสวมหน้ากาก ดูทรงแล้วไม่น่ารอดครับสปอร์ติ้งลิสบอนก็คงไม่รั้งตัวด้วย 100 ล้านยูโรมาแน่ๆครับ ขึ้นอยู่ว่าทีมไหนจะได้ตัวไปร่วมทีมเท่านั้นเอง ส่วนรูเบน อโมริมครับก็ได้ออกมายืนยันแล้ว ว่าเขาจะไม่พาตัวของเยอเคเรสไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเดือนมกราคมนี้ แต่ซัมเมอร์เขาไม่ได้พูดครับ นั่นก็แปลว่าไม่แน่เหมือนกันนะ แฟนแมนยูอาจจะได้เห็นกองหน้าคนใหม่ของสโมสรก็เป็นไปได้ แต่ว่ามันจะหลุดไปถึงช่วงซัมเมอร์หรือเปล่าเนี่ยบอกไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่อาร์เซนอลที่ตอนนี้มีปัญหาในทีมเยอะมากครับ โดยเฉพาะในเรื่องการจบสกอร์ อาจจะดึงตัวของเยอเคเลสไปร่วมทีมตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน ค่าตัวฉีกสัญญา 100 ล้านยูโรแน่นอนครับ ไม่มีลด และสปอร์ติ้งก็คงไม่ยอมพูดคุยไม่ยอมต่อรองด้วยแน่ๆอยู่แล้วครับ อยู่ที่ว่าสโมสรไหนยื่นเข้ามา ได้ถึงมูลค่าที่วางเอาไว้ ก็เอาตัวไปได้เลย โอเคครับ และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของวิคเตอร์ เยอเคเรสนะครับ หวังว่าจะชอบกันนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันได้ง่ายๆด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันนะ และยังไงเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ